วันนี้ยายเหมยมาเป็นนางนพมาศ <laughs> เราจะไปเที่ยวสวนส้มกัน <laughs> ตามมา2 คัน ข้างหลังอีก1 คัน โอ้ตามไปทางไหน มาเดี๋ยวนี้ยายเหมยมันมาแอวสวนส้ม มากับพระเอกสุดหล่อ
5-6 ตันเราออกไปนี่
<laughs> ป้า ส่วนนี้ไปตั้งไหนแล้วเหรอ
ฮะ
ไปกี่ตันแล้วเหรอ
5-6 ตัน
อันนี้ผ่อนฟาดตลอดเลยกะ
ตลอดนี่คนนี้ตูนี่คนนี้
ละโอ้
ตัวนี้เอา
โหโอ้โหโอ้โหโอ้โห ป้า ดชอบ ปะโทษปะโทษสีสวยมากเลย งามขนาดเลย ปีนี้จ้างวาดกี่กล่องละ
จังไปถึงตัวมือ2 กอง 3 กองเนี่ย
สองกล่องสามกล่องได้กี่แสนละ
ต้องมี รุ่นหนึ่งก็ได้ประมาณสัก300,000 400,000
รุ่นหนึ่งไป300,000 400,000ละอันนี้คือรุ่นสองมั้งก็ รุ่นหนึ่งนี่ราคาสูงสุดนี่ได้ประมาณเท่าไหร่อ่ะกี่บาทอ่ะ
ขอชื่อกันรุ่น18ก่อนนะนี่เขาไปชื่อ
อ๋อ เหรอ รุ่นหนึ่งได้18อยู่กะ
วนเดียวเนี่ยวางซื้อเนี่ย
อ๋อ ลักษณะของส้มที่พ่นฟาดต่อเนื่องนะเจ้าซึ่งตอนนี้ป้อจะพ่นเดือนหนึ่งประมาณ 2-3 ครั้งจะทำให้ผิวสีของส้มเนี่ยงามมากเลยใส เกลี้ยงสดใสมากเลยนวลนอกๆเวลาไปที่แผงส้มเนี่ยส้มส่วนใดได้พ่นฟาดมนชัยอ่ะเจ้าของแผงส้มก็จะรู้เลยว่าพ่นฟาดมนชัยมาแม้กระทั่งมะนาวก็มะนาวก็งามมากเลย ใสนองๆเลยผิวบาง
นี่
ตาพ่นฟาดทุกกี่วัน
เตียกระซิบวันน่ะเดือนที่3เตียก็มี
เจ้า
สูบน้ำก็พ่นอ่ะสูบน้ำก็พ่นอ่ะว่าสูบน้ำแล้วมันพ่นอย่างมันใจ
ประมาณ พอพ่นมาแล้วมันเป็นจะได้ตาพอเหรอเก็บปบะเต้าบะตัน
กระส้มมันใหญ่ๆตัวมันก็จะเลี่ยมเพราะติดมือที่ติดมือเขาคนได้ใจเนี่ยไปแผงคู่หมดอ่ะ
หมายความว่าจะได้
เขาไปแจ้งเขาแล้วเขาถามเขาได้ถามเขาใจก็ใจ
ตาเดี๋ยวก่อนเนอะ ส้มที่พ่นฟาดเนี่ยเวลาเราไปแผง
คนยาเหมือนกัน
เขาแผงมันเหมือนกันหรอก
มันเป็นจะได้
มันเหมือนกันหรอก
สมสูตรก็เหมือน
มันเลี่ยมมันผิวบางเลี่ยม ของเขาไม่เปียกหนา
มันจะหันชัดเลยกะ
หันชัดแล้วคน
อ๋ออย่างกรณีถ้าสมมติตาไปหันส้มที่แผงเอาตาจะหูเลยแม่นก่อนว่า
หูเลย
จะถามเขา
ถามเขาแล้วเขาใจบ่ใจ
อ๋อแสดงว่าส้มที่ผิวงามๆเนี่ย
ถ้าผิวบางก็เป็นใจสปากถ้าบ่ผิวบนด้านแบบ
ถ้าบางเลี่ยมๆที่นี่มันถึงนั่นน่ะ
บ่ใจ
ถ้าใจฟาดมนชัยนี่มันจะเลื่อม
เรื่องผิวมันบอกคุกะ
ผิวมันจะคุกะเขายุบพอที่นี่นี่
ผิวมันบาง
ผิวบางผิวงาม
ไปสู่คนอื่น
ผิวงาม
ตาแล้วพอเซ็ตเรียบร้อยเนี่ยถ้าสมมติว่าใส่ยอดปุ๋ยแถมนี้ปดโถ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 ผายตึงบะเต่าบะเปียงสุดยอด
เขาถามพูดเลยนี่ไปแผงว่าใจยาอย่างส้มถึงงาม
แพงในอ่ะ
แผงไหนก็ทุกแผงอ่ะถ้าไปขายน่ะ
แผง
เจ้า
เก้าสามหกวันน่ะเขาถามไอ้เสียนถามตรงมันวังแฟนหมดแล้วนี่
อ๋อ
ใจยาอย่างเดียวผิวยังมางามแต่ผิวบาง
หรือบอกหมู่ผู้ใหญ่เขาวังแฟนมัน
หมายความว่าเวลาเราไปขายส้ม
เขาถาม
เขาจะถาม
เขาต้องไปเกาะแผงพอน่ะ
ถามว่ามันงาม ส้มสีงาม
ใจอันยัง
ใจยาอย่าง ปากมันใส
ฟาดไม่ใช่ปากนะฟาดมนชัย
ปาก ปากเลย
เดี๋ยว
<laughs>
ว่า
เขาหันของเขา
ฟาดมนชัย
เขาก็จีบอกเขาต้องไปถามไปพอของเขา
ปากมันใส
อ้าวเหรอ
อ๋อ
ตาเขาบอกกะ
เขาจีบอก
แต่วันนี้พี่ชายหั่นส้มของป่อเปิ้นงาม
อย่างนี้
เลยใจ
ก็เลยใจตัวเนาะ
ตัวเอง
สุดยอด
ซุกอะ
นี่แหละ
ส้มกำลังเริ่มซุก
อู้
ลูกกินได้เลยเนี่ย
เขา หวานแต่ปุ่นเดือน มีนาน่ะ
จานมันก็หวานเหรอ
กินจะได้แล้วนี่
ผมเป็นหวาน
ไม่กล้ากระจัง มองมันแดงมัน
จากการที่เขาพ่นฟาดต่อเนื่องเนี่ยจะทำให้ เวลาไปขายที่ลงส้มเฮาเนี่ยสีจะแตกต่างกับของลูกสวนท่านอื่นนะเจ้า
กับมีเจ้าเดียวคนเนี่ย
ใหญ่มีน้อยมีกัน
ใหญ่มีเจ้าเดียวคนเนี่ย
แล้วสีมันงามขนาดเลยเนาะ
เนี่ยสีมันที่เนี่ยเข้าแพง
ตัวหนึ่งสมอตัวหนึ่ง
เวลาเขาไปไอ้แผงมันนี่ของเฮาจะโดดเด่นกว่าเปิ้นเลยกะ
ไม่ได้เด่นนะ
บ่มี มันบ่แพ้ใครอะ ไปไหน
แค่ไหน
เขาบอกเบอร์
อะ